สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาทำมะม่วงแช่บ๊วยนะคะ มะม่วงแช่บ๊วยของเราวันนี้เป็นสูตรที่ทำเองได้ง่าย ๆนะคะ ปกติเราก็จะไปหาซื้อกันตามร้านขายผลไม้ใช่ไหมคะฝรั่งแช่บ๊วยมะม่วงแช่บ๊วยนะคะ วันนี้แอดก็จะพาเพื่อนๆมาทำกินเองง่าย ๆนะคะ ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ วันนี้มะม่วงที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ สาเหตุที่แอดเลือกใช้มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เพราะว่า มะม่วงแก้วขมิ้นเขาจะ มีสีเหลืองนะคะ ลูกแก่ของเขานะคะ จะมีสีเหลืองแล้วก็มีรสชาติที่ เปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ อายุของเขานะคะว่าแก่ขนาดไหนนะคะ รสชาติเขาก็ขึ้นกับอายุความแก่ความอ่อนของเขานะคะ พอหลังจากที่เราฝานเปลือกมะม่วงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต้มน้ำนะคะ เพื่อที่เราจะทำน้ำบ๊วยนะคะ พอเราต้มน้ำร้อนแล้วนะคะ ร้อนสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำบ๊วยนะคะ เป็นบ๊วยเค็มนะคะ หรือจะเป็นบ๊วยกระปุกก็ได้นะคะ ที่เขาทำน้ำบ๊วยนะคะ อันนั้นก็ได้เหมือนกัน ความเข้มข้นก็ แล้วแต่บ๊วยของเรานะคะ ว่าจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะ มันก็จะมีหลายรสชาตินะคะ วันนี้แอดก็เลือกเป็นสูตรเค็มนะคะ ก็ ประมาณห่อหนึ่งซื้อตามร้านก็ประมาณห่อละ 20 บาทนะคะ นำลงไปต้มนะคะ พอต้มได้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเติมน้ำตาลนะคะ ทุกคน น้ำตาลวันนี้ที่แอดใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มะม่วง4 ลูกนะคะ ประมาณ 1 กิโล น้ำตาลก็ประมาณ สักถ้วยหรือ 2 ถ้วยกาแฟนะคะ จริงๆใส่ประมาณ 2 ถ้วยกาแฟ ไม่ต้องเต็มไม่ต้องพูนถ้วยนะคะ จะออกรสชาติพอดีจะหวานอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะ เพราะว่ามะม่วงเราก็จะมีรสชาติที่ เปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยวอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมา หั่นมะม่วงเป็นชิ้นนะคะ ทุกคน ชิ้นทีนี้เราก็จะหั่นตรงเม็ดออกนะคะ เพราะว่ามะม่วงที่เราใช้ก็ จะแก่แล้วนะคะ เม็ดเขาก็จะโตนิดนึงนะคะ แต่ว่าเราก็จะใช้เนื้อให้เยอะที่สุดนะคะ เราก็จะฝานเนื้อหั่นเนื้อให้ได้นะคะ ตอนนี้เราจะหั่นเป็น เฉียงๆนะคะ เป็นชิ้นที่แบบใครจะหั่นทางยาวก็ได้นะคะ แต่ว่า วันนี้แอดจะหั่น เฉียงๆนิดนึงนะคะ ก็ทยอย ทำไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนมาก เราจะเห็นตามร้านนะคะ ที่เขาขายกันตามร้านผลไม้นะคะ ก็จะเป็นพวกฝรั่งแช่บ๊วย มะม่วงแช่บ๊วยแอปเปิลแช่บ๊วยนะคะ พวก ชมพู่ก็แช่ได้นะคะ สับปะรดก็แช่ได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าเราอยากได้ผลไม้ประเภทไหน ส่วนการแช่เราก็จะแช่ไม่นานนะคะ ก็จะแช่ประมาณสักพักหนึ่ง ส่วนมากที่เราเห็นกันนะคะ ที่เพื่อนๆบางคนหลายๆคนที่ทำกันก็จะเป็นฝรั่งแช่บ๊วยนะคะ ฝรั่งแช่บ๊วย ฝรั่งที่เขานิยมนำมาแช่บ๊วยก็จะเป็นฝรั่งพันธุ์แป้นสีทองนะคะ หรือเขาเรียกว่าฝรั่งแป้นนะคะ ฝรั่งแป้นเขาจะมีเนื้อที่แข็งนะคะ จะไม่นิ่มนะคะ ถ้าเราเวลาเอามาแช่นะคะ เนื้อเขาจะฟูกรอบนะคะ รับประทานอร่อยนะคะ ไม่ใช่กิมจูนะคะ พวกกิมจูพวกไร้เมล็ดนี่ เนื้อเขาจะนิ่มนะคะ ก็จะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ และอีกผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำแล้วอร่อยนะคะ แช่บ๊วยอร่อยก็จะเป็นมะขามนะคะ ที่จะมีเม็ดโตๆนะคะ ฝักใหญ่ๆนะคะ เขาก็จะเอาเมล็ดออกนะคะ แล้วก็จะเอาเนื้อที่เป็นฝักนะคะ ไปแช่บ๊วย อันนั้นก็อร่อยนะคะ ขายดีเหมือนกัน อันนี้น้ำที่เราต้มนะคะ ก็ต้มจนน้ำเขาเดือด น้ำตาลละลาย แล้วก็บ๊วยละลายนะคะ ถ้าบ๊วยไม่ละลายเพื่อนๆก็ยีนะคะ เอาทัพพีมายีเขานะคะ ให้เนื้อเขาออกจากกันนะคะ พอหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟนะคะ ปล่อยให้น้ำดองน้ำแช่เราเย็นตัวให้เราอุ่นสักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราหั่นมะม่วงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมานำมาลง ใครจะนำใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ เป็นภาชนะที่ใส่แล้วเวลาเราเทน้ำลงไปให้เขาท่วมมะม่วงเรานะคะ ทำให้สะดวกให้ง่ายที่สุดนะคะ อันนี้แอดก็ 1 กิโลนะคะ ที่แอดทำน้ำเขาที่เราทำนะคะ แอดก็จะยีให้เขาให้บ๊วยเขาออกจากลูกนะคะ ให้เนื้อเขาออก เขาจะได้มีความเข้มข้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักน้ำที่เราทำไว้นะคะนำมาเทมาแช่มะม่วงเรานะคะ เราก็ตักน้ำใส่ให้ท่วมสักนิดนึงนะคะ แล้วเราก็แช่ทิ้งไว้ประมาณสัก 20-30 นาทีก็ได้นะคะ จะมีรสชาติที่อร่อย แต่สำหรับใครที่ทำแล้วรีบกินนะคะ ก็อย่างน้อยก็สัก 10 นาทีนะคะ ให้แช่ทิ้งไว้นะคะ ก็ปิดฝา อาจจะเอาไปแช่ตู้เย็นก็ได้ สามารถเก็บไว้ได้กินค้างคืนได้นะคะ แช่ในตู้เย็นให้เขามีความเย็น จะทำให้เวลาเรารับประทานนะคะ จะมีความเย็น คือกินแล้วมันชื่นใจนะคะทุกคน อันนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะสำหรับใครจะกินโดยไม่กินพริกเกลือไม่จิ้มพริกเกลือก็ได้นะคะ หรือใครอยากทำพริกเกลือก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานะคะ พักไว้ประมาณสัก 20-30 นาทีนะคะ ถ้าใครอยากทานเร็วนะคะ ก็สัก 10 นาทีก็ได้นะคะ พอเราพักไว้ประมาณ 20 นาทีนะคะ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ทุกคน หน้าตาก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่อยากลองเอาวิธีนี้ไปทำตามก็ลองไปทำตามดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ